อ๋อนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มีเครื่องร่อนมาด้วยนะครับ ใหญ่มากเลยโน่นข้างบนเลยนะโน่นร่อนมาเรื่อยๆเลย โอ้โห บินสูงมากเลย โอ้ สุดยอดเลย สุดยอดเลยสุดยอดเลยโอ้โห ดูสิครับเพื่อนๆ unseen มากเลยครับ unseen มาก unseen อะลงละลงละลงละ ดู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 
ขอเขา แม่ขอเขาแล้วก็มันจะ ก็ไม่ได้ไง
วันนี้มาเล่นน้ำเฉยๆนะเราไม่ได้มาสั่งอะไรกินนะวันนี้ ก็มีเล็กๆน้อยๆมีเป๊ปซี่แล้วก็มีส้มตำไก่ย่างแค่นั้นเองเล็กๆน้อยๆโอเคจ้า เอาเลยลูกไปเลยโน่นเดินเดินเดิน
สนุกจัง
เออสนุกสนุกค่ะสนุกไปโอเคโอเคโอเคครับครับครับ